สวัสดีครับ วันนี้พบกับกันนี่ SPC ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหลังการใช้งานหมวก Daddy ก็ถ้าเกิดใครอยากชมนี่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังการใช้งานหมวกใบนี้กันนะครับ <laughs> เขินเขินเดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังการใช้งานหมวกใบนี้กันนะครับ ก็ระยะเวลาก็ประมาณเกือบ ประมาณสิบเดือนได้แล้วแหละ ที่ใช้มา ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมวกตอนตอนนี้กันนะครับ นี่ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเลอะ สีเสือก็จะจางๆ สีมันก็จะจางๆหน่อยครับ เพราะว่า แดดเมืองไทยมันร้อนครับ หัวร้อน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก นวมก็เลอะนิดหน่อยบางทีก็ไม่ได้ใส่โม่ง อยากเห็นปะ เผื่อบางคนอยากเห็นชัดๆ บางทีไม่ได้ใส่โม่งก็จะเลอะหน่อย แต่ตรงนี้ดีนะมันเรืองแสงดี ก็หมวกใบนี้ก็โอเคครับ สมราคาดีครับ ซื้อมาเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ละ สองพันกว่าบาทเนี่ยแหละ โอเคอยู่ ขี่เวลาขี่เร็วๆนี่ ใช้ได้นะ เพราะว่านวมอะไรก็ดีสมราคามัน แต่ถ้ามีไซส์ เอส เอส นี่จะดีมากเลย อันเนี้ยผมใส่ไปใส่มาก็ตอนแรกนี่ฟิตมาก ตอนนี้มันก็พอดีเบ้าหน้าครับ แบบหลวมๆนิดๆใส่กำลังสบาย แต่ว่ามันก็ถือว่าหลวมอะถ้าเกิดว่าจะให้มันเต็มประสิทธิภาพจริงๆอ่ะ ก็อะไรก่อนดีวะ ข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีก็คือมันไม่ค่อยแพง แล้วก็คุ้มราคา บลูทูธนี่ก็ยังไม่เสียนะ แต่มันจะค่อนข้าง แต่ผมติดตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างกดยากหน่อย บางทีใส่ถุงมือแล้วล้วงไปเนี่ยมันจะกดยาก ถ้าอยากเห็นบลูทูธชัดๆก็ไปดู อี พี แรกได้ครับ เอ้ย แล้วก็ข้อดีข้อดี มันก็โอเคอ่ะ สองพันกว่าบาท แว่นเว่นอะไรก็ยังไม่เสีย ใช้งานค่อนข้างหนักครับ ไม่เคยล้างหายเลย <laughs> มีล้างด้วยน้ำธรรมชาติครับ ล้างน้ำฝน ฝนตกมันก็ล้างให้ ข้อดีก็ปกติอ่ะ เสียงไม่ค่อยดัง อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อย อ๋อ เออ อันนี้ข้อเสียนี่หว่า จำไม่ได้ ข้อดีมันก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วข้อดี มา มาว่ากันที่ปัญหาที่เจอดีกว่า ปัญหาที่เจอเนี่ย ที่ไม่ค่อยชอบนะ ไอสายเนี่ย มันยาวเกินไป บางทีผมใช้ไอหมวก หมวกอันเนี้ย เอ๊ะ แต่มันก็พอๆกันนี่หว่า รู้สึกว่ามันยาวอ่ะเนี่ย มัน มันรัดยาก เวลามันติด มันติดยาก แล้วก็ อย่างที่สอง เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าไออันเนี้ย มัน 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 มันเข้ามาหน่อยอะ ดีมากเลย เพราะว่าเวลาขี่อะ ขี่ ถ้าเกิดว่าผมขี่พวกเวฟ พวกอะไรเงี้ย รถที่ไม่มีชิวอะ มันบางทีลมมันจะเข้าหน้า มันเข้าตา บางทีขี่นานๆแล้วมัน มันแสบตา ลมมันเข้าตาแล้วฝุ่นมันเข้าได้ แต่ถ้าเกิดขี่พวกฟอร์ซ่า มีชิวสูงๆอะไรเงี้ย ที่มันเลยเลยลมมันเลยเนี้ยไป มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย พูดลำบากใช่ไหม อ๋อ ยังมีข้อดีอีก กันฝ้าเนี่ยใช้งานดีมากครับ เวลาฝนตกเนี่ย เอาเนี่ยออกตลอด เพราะว่าไม่มีฝ้าเลย จริงๆอะอยากจะซื้อชิว ชิวสโมกอีกอันหนึ่ง เจ็ดร้อยบาท แต่ติดอยู่อย่างเดียว ไม่มีตังค์ <laughs> รวมแล้วก็โอเคครับ ราคาไม่แพงดีกว่าซื้อแบบหมวกก๊อปมาใช้อะไรเงี้ย ถึงว่ามันจะ แบบเวลาเพื่อนถามอ่ะ เฮ้ยมึงหมวกยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ย Daddy เหี้ยหมวกเหี้ยแล้วไม่เห็นรู้จักเลย แต่ว่าการใช้งานโอเคอยู่ครับ เมื่อเทียบกับอันนี้ก็ มันก็ตามราคา อันนี้โหหลายปีมากเลยนะ แต่นวมมันยังแน่นอยู่ เหมือนว่าราคามัน มันสูงกว่า แล้วมันก็ มันมันมันเลยดีตามมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่เนี่ยโอเคอยู่แต่หนักไปหน่อย หนักกิโลก็ไม่รู้ นี่เนี่ย เนี่ยอย่าง เอช เจ ซี เนี่ย มันเหมือนว่า มันมันคุมมาอีกหน่อยหนึ่งอะ ฝุ่นมันก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยมันให้มานิด เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมันปิดอีกหน่อยอะ อีกแค่เนี้ย โอเคเลย หมวกใบนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการใช้งานของผม ส่วนใหญ่ก็ติดอยู่แค่เนี้ยแหละ หมวกใบนี้ แว่นเว่นอะไรก็เปิดปิดง่ายปกติครับ มีฝุ่นนิดหน่อย ช่องลมอะไรก็ ลมเข้าโอเคครับ แต่ว่ามันจะ แบบ ง้องแง้งนิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยมันไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่แบบ แป๊กๆอะไรเงี้ย แน่นๆ อันนี้บางทีเราปิดแล้วมันอาจจะแบบ หลวมๆหน่อย เออ อาจจะเขียวเร็ว อาจจะขยับมาหน่อยนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ช่องลมก็เวลาขี่หัวเย็นเจี๊ยบเลย พอเวลาเราไปขี่ เอ้ย เราไปใช้หมวก แบบ สองสามร้อยเนี่ย หัวหัวร้อนมากเลย ไม่อยากใส่หมวกเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะใส่ให้ดูนะครับ คลิปที่แล้วใส่ให้ดูจำไม่ได้ ใส่หมวกไม่อยากให้หมวกเลอะก็ใส่โม่งครับ เนี่ยสายมันยาวไปนิดนึง เนี่ยครับ มาตอนแรกนะ มันมันมันบีบมากเลย แต่ตอนนี้เหมือนฟองน้ำ ใช้ไปแล้วฟองน้ำมันนิ่ม แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ มันมีเล็กสุดแค่ไซส์ S ไงครับ แต่ตอนนั้นมันอยากได้เพราะว่ามันมีบลูทูธแถมให้ด้วย แล้วก็ เอามาไว้เผื่อ แบบแอนเนี่ยเวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ย มันยังแลไม่น่าขโมยมากเท่าไหร่ไง ผมแขวนข้างรถอะไรเงี้ย ไอตัวนั้นผมติดบลูทูธไงไม่อยาก ข้างๆไม่อยากถอดเข้าถอดออก แต่เนี้ยมันก็มี แต่ว่าคนแบบไม่ค่อยรู้ไง มันอยู่ข้างในอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก เราไปเที่ยวอะไรกลางคืนเนี่ยแขวนสบาย ดีกว่าเมาๆแล้วก็ขี่รถกลับตัวเปล่า คิวอะไรก็ยังล็อกโอเคอยู่นะครับ ผมว่าค่อนข้างเปิดบ่อยอยู่นะ แต่มันก็ไม่ค่อยหลวม แต่ติดอยู่อย่างเดียวฟองน้ำมันเสื่อมง่ายไปหน่อย แต่ตรงอื่นโอเคนะ แต่เหมือนว่ามันนิ่ม ฟองน้ำมันนิ่มมากแล้วใส่สบาย แต่ว่า มันยุบง่ายไปหน่อย ตอนแรกใส่โคตรปวดแก้มเลยหมวกเนี่ย อันนี้ก็โอเคแล้ว สำหรับผมก็ไม่ไม่ค่อยอะไรนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยขี่เร็วเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดขี่เร็วเขาก็ไปหมวกแพงๆกันแล้วใช่ไหม แต่ว่า คนผมยังไม่ค่อยมีตังค์ไงก็ใช้อย่างนี้ ก็โอเคกว่า มันก็โอเคกว่าเราใช้หมวก สองสามร้อยอะไรเงี้ย หมวกครึ่งกะลา ผมขี่ไปกลับกรุงเทพระยองบ่อย ครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่ทรงมันสวยดีนะ สปอยเลอร์อะไรก็แข็งแรง ใช้ได้อะ ในราคาของมัน ถ้ามีใครอยากให้รีวิวแบบ รีวิวตกหล่นอะไรไปเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าแบบบางคนยังไม่ซื้อแล้วแบบบางทีเรามา search หาเงี้ย แม่งจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย ก็ผมก็ลองใช้แล้วก็ บางทีคนอื่นอาจจะความคิดแตกต่างกับผมก็ได้ แต่ว่าเหมือนว่า มีความคิดของผมเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยครับ เผื่อแบบว่าจะได้ตัดสินใจในการซื้อ ตอนนั้นแม่งแถมบลูทูธด้วยแหละ และมีอีกอย่างหนึ่ง ผม สั่งจองจากเพจ Daddy Helmet ไป เขาบอก จะโทรมา ผมจองคิวไปแรกๆเลย เดี๋ยวจะโทรมา ณ ตอนนี้เขายังไม่ติดต่อกลับมาเลยครับ อันเนี้ยผมไปซื้อมาจากร้านอะไรวะ อะไร Two Speed นั่นแหละ ตรงแถวแถว เขาเรียกอะไร แถวแถวผ่านฟ้า อืม ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันมีขายหรือเปล่านะ แต่มารีวิวหลังการใช้งานเผื่อแบบ นะ เผื่อคนมาดู วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฝากกดติดตามกด ไลค์อะไรด้วย เม้นได้ครับ มีอะไรก็เม้นได้ ถามได้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย